สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราปิ่นทองนักจิตวิทยาคลินิกประจำโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันอยากจะชวนแม่ๆทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับในเรื่องของภาวะซึมเศร้าหลังคลอดกันค่ะ สาเหตุของภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ในเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตได้กล่าวไว้ว่า สาเหตุของภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอาจเกิดจากปัจจัยของฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ส่งผลต่ออารมณ์มีความแปรปรวนหรืออ่อนไหวมากยิ่งขึ้นในช่วงหลังคลอด หรืออาจเกิดจากปัจจัยความเครียดสภาพแวดล้อมหรือความวิตกกังวล ต่อการปรับตัวการเลี้ยงลูกนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเรายังไม่สามารถที่จะสรุปถึงสาเหตุ หรือปัจจัยการก่อให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้อย่างชัดเจนเหมือนโรคทางจิตเวชอื่น ๆ ค่ะ สำหรับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกัน ได้แก่กลุ่มแรกค่ะ กลุ่มที่เรียกว่าภาวะอารมณ์เศร้า หรือที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Mama Blues หรือ Postpartum Blue นั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะเกิดจากการที่คุณแม่ยังปรับตัวหลังคลอดได้ไม่ดี อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเลี้ยงลูก การให้นมลูกนั่นเองค่ะ ในกลุ่มของ postpartum blues หรือ mama blues มักจะเกิดขึ้นใน 1 สัปดาห์แรกหลังจากคลอดลูก และหลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องรับการรักษาค่ะ สำหรับกลุ่มที่ 2 ค่ะ คือกลุ่มที่เรียกว่า postpartum depression หรือโรคซึมเศร้าหลังคลอดนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีระยะอาการตั้งแต่ 2 สัปดาห์ขึ้นไปหรือ 2 อาทิตย์ขึ้นไป อาจนานจนเป็นสัปดาห์ เป็นเดือน เป็นปีนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้เราจะไม่สามารถที่จะหายได้เองจำเป็นต้องได้รับการรักษาที่ถูกต้องจากจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญค่ะ สำหรับกลุ่มอาการที่ 3 นะคะ คือกลุ่มอาการของโรคจิตหลังคลอดนั่นเองค่ะ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นภายใน 1-2 วันหลังคลอดหรือ 3-4 วันหลังคลอดก็สามารถเป็นไปได้เช่นกันค่ะ อาการที่เกิดขึ้นมักจะมีอารมณ์ฉุนเฉียว หูแว่วประสาทหลอน บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับเนาะน้ำหนักลดลงมากกว่าปกตินะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยอาจจะมีอาการที่หวาดกลัวมากจนไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าทำอะไร ซึ่งอาการเหล่านี้มักจะมีความเสี่ยงทำให้เกิดอันตรายต่อทั้งลูกน้อยของเราเนาะแล้วก็ต่อตัวเองหรือว่าคนรอบข้าง หากมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้น อาจจะต้องรักษาในโรงพยาบาลเพื่อให้อาการสงบลงก่อน หรือสามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตในสังคมปกติได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของอาการภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหรืออารมณ์เศร้าหลังคลอด อย่างเมื่อกี้เนาะเราได้รับรู้รับทราบกันไปคร่าวๆแล้วว่า ภาวะอารมณ์เศร้าหลังคลอดเนาะหรือโรคซึมเศร้าหลังคลอดรวมถึงภาวะโรคจิตหลังคลอดเนี่ยน่าจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง อันดับแรกเลยค่ะ ภาวะอารมณ์เศร้าหลังคลอดนะคะ ก็จะมีอาการในเรื่องของวิตกกังวล อารมณ์แปรปรวน ร้องไห้ง่ายนะคะ หรือหงุดหงิดง่ายนั่นเอง บางคนอาจจะมีอาการที่กินอะไรไม่ลงนอนไม่หลับหรือนอนเยอะเกินไปในช่วงแรกๆนะคะ ซึ่งอาการของภาวะอารมณ์ซึมเศร้าจะหายได้เองนะคะ ภายใน 1-2 สัปดาห์ค่ะสำหรับอาการของโรคซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ก็จะมีอาการที่เหมือนกับโรคซึมเศร้าปกติเลย ก็คือจะมีอารมณ์แปรปรวนง่ายเนาะหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย มีการเก็บตัวแยกตัวออกจากสังคม ไม่อยากพบปะผู้คนไม่อยากเจอใคร อยากจะอยู่ในห้องอยู่คนเดียว มีในเรื่องของภาวะอารมณ์ดิ่งเศร้าโดยไม่ทราบสาเหตุก็สามารถเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังกระทบในเรื่องของการกินการนอนเนาะก็คืออาจจะ กินมากเกินไปนะคะจนควบคุมไม่ได้หรือบางท่านเนี่ยเบื่ออาหารไม่สามารถที่จะทานอาหารกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย ในเรื่องของการนอนค่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะ นอนไม่หลับหรือนอนมากเกินไปนะคะ นอกจากนี้ยังส่งผลต่อสมาธิค่ะทำให้รู้สึกว่ามีสมาธิไม่ดีจดจ่อไม่ได้ ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันหรือทำในสิ่งที่ชอบได้ อีกทั้งก็ยังมีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เบื่อไปหมดเลย ทั้งเบื่อทั้งเซ็งเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคนรอบข้างอาจจะสังเกตว่าเราดูช้าผิดปกติหรือเปล่าเนาะหรือว่าดูกังวลดูกระสับกระส่ายมากปกติ และที่สำคัญเลยในบางรายอาจจะมีในเรื่องของความคิดในการฆ่าตัวตาย มีความคิดของการที่มันไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้นะคะ สำหรับการรักษาภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหรือโรคซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ก็จะรักษาได้ด้วย 2 วิธีการก็คือการใช้ยาเนาะแล้วก็การทำจิตบำบัดค่ะ หรือถ้าหากมีอาการรุนแรงมากนะคะ แพทย์ก็อาจจะพิจารณา รักษาแบบการช็อตไฟฟ้านะคะ มาในส่วนของการป้องกันภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะสำหรับการป้องกันภาวะซึมเศร้าหลังคลอดก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็อันดับแรกเลยก็คือเราควรสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของเราอย่างสม่ำเสมอนะคะ หากรู้สึกว่ามันมีอารมณ์ที่แปรเปลี่ยนไปเนาะแปรปรวนง่ายยิ่งขึ้นอ่อนไหวมากยิ่งขึ้น ก็ควรจะปรึกษากับคนรอบข้าง หรือว่าระบายให้คนรอบข้างฟังนะคะ ซึ่งคนรอบข้างเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าใจเนาะในภาวะอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับข้อที่ 2 ค่ะก็คือการออกกำลังกายนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะคะสำหรับวิธีถัดมาค่ะก็ง่ายๆเลยเนาะก็เป็นการออกกำลังกายบ้างนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หรือถ้ามีความรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกคับข้องอึดอัดในใจก็อาจจะต้องระบายให้คนรอบข้างฟังนะคะ การออกไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ เพื่อเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมก็ช่วยได้เหมือนกัน นอกจากนี้นะคะ คุณแม่ก็อย่าลืมหาเวลาพักระหว่างวันให้ตัวเองด้วยเนาะเพื่อที่ว่าถ้าร่างกายเราพักผ่อนเนาะจิตใจเราก็จะสงบแล้วก็สามารถที่จะรับมือจัดการกับปัญหาที่อาจจะเข้ามาหลังจากนี้ได้ค่ะ